ปุ๊บโอ้โห ได้ไพ่ Tower ไปทะเลาะใครเจ็บป่วยอะไรมั่งไหมพิจิก มีเรื่องอะไรที่ตระหนกตกใจไม่สบายมั่ง นี่ไงดูสิ มีเรื่องอะไรที่ตกใจมั่งมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ นะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับรักษาสุขภาพจิตสุขภาพใจด้วยนะครับ อย่าไปมีเรื่องกับใครนะ บางคนก็ยังใจสั่นๆอยู่นะมีเรื่องไม่สบายใจ นะครับได้ไพ่ดาวอังคารมันจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิต นะครับ บางคนก็มีคดีความบางคนก็ทะเลาะคนนู้นคนนี้บางคนก็มีเหตุตระหนกตกใจ นะถ้าไม่สบายก็ถือว่าเบาสุดละ ถ้าไม่สบายมาแล้วนะ หรือได้ข่าวเบาสุดคือได้ข่าวคนอื่น เอาละครับ นี่ไงมันบอกว่ามีเรื่องไม่สบายใจ มีหรือยัง มีหรือยังมีเรื่องไม่สบายใจ ตอบไปก่อนเลยถ้าทะเลาะกับเพื่อนหรือทะเลาะกับแฟน นะครับ ทะเลาะกันในครอบครัว มันจะกลับมาดีกันแล้วก็ทะเลาะกันอีกซ้ำๆตอบก่อน สำหรับชาวราศีพิจิก ที่ไม่สบาย สัปดาห์นี้ดูแลพักผ่อนให้ดี เพราะมันถ้าไม่ดูแลมันจะเรื้อรังมันจะกลายเป็นเรื้อรัง รู้ปะ นะครับมันจะกลายเป็นเรื้อรัง พิจิกนะไพ่มีความละเอียดอ่อนนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้ ขึ้นที่เจ้าชะตาเลย บางคนไม่สบาย บางคนรักษาตัวเข้าโรงพยาบาล เนี่ยไพ่ใบนี้เข้าแล้ว เนี่ยกำลังจะเข้าก็ได้เข้าแล้วและแต่ละคนลีลาไม่เหมือนกัน นะนอนภาวนาฟังเทศฟังธรรม ปล่อยวาง สร้างพลังจิต นะการสวดมนต์ภาวนาพุทโธพุทโธนอนนั่งเดินยืนนอนหรือฟังเทศฟังธรรมนี่สร้างพลังจิตให้จิตใจเราเข้มแข็งตอนนี้นะไม่ต้องหวาดกลัวจิตใจเข้มแข็ง ถ้าต้องเข้าโรงหมอเนี่ย เพราะไพ่สองใบนี้มันแปลว่าการรักษาสุขภาพ การซ่อมแซมสุขภาพส่วนที่สึกหรอ <laughs> ประมาณนั้น มันจะได้ดีขึ้นไงนะครับถ้าใครจะทำศัลยกรรมช่วงนี้ไม่แนะนำนะไพ่แบบนี้นะเพราะไพ่อนาคตมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ ไม่แนะนำถ้าทำมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีปัญหา ต่อไปเรื่องงาน ถ้ารองาน จะได้ข่าวดีเรื่องงานนะแต่ต้องทำนานทำให้ทนนะครับ ถ้าออกจากงานหรือเขาให้ออก ก็สัปดาห์นี้ก็เที่ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็ได้อย่าเลือกงานกันแล้วกันแต่ถ้ามีงานประจำทำอยู่แล้วล่ะผมจะไม่เชียร์ให้ออกจากงาน ให้อยู่ไปเรื่อยๆก่อน บางทีบางช่วงคุณอาจจะมีพักฟื้น ลาป่วยพักฟื้นลา นะครับอย่าโมโหเดี๋ยวออกจากงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับครอบครัวหรือคุกคีอยู่คนในครอบครัวเนี่ยมีโอกาสปะทะกันปะทะคารมกันเพราะว่าคุณผู้หญิงติดไพ่ผู้ชายเห็นไหมเนี่ยราชาถือไม้เท้าคุณมีเกณฑ์ทะเลาะกับผู้ชายด้วยกันเอ้ยผู้ชายก็มีดวงทะเลาะกับผู้ชายด้วยกันผู้หญิงมีดวงทะเลาะกับผู้ชาย ประมาณนี้นะพิจิกนะ แล้วก็ได้ไพ่เด็กขึ้นเยอะเลย1 2 3 4 5โอ้โห ใครมีลูกหลานลูกน้องบริวารนี่บางทีต้องเข้าไป เคลียร์ปัญหาให้เขาอะ ประมาณเนี้ยหรือไม่เขาก็สร้างปัญหาให้เรา นะ ให้เราไม่สบายใจเบาสุดเลยนะสัตว์เลี้ยงมีปัญหา สุขภาพ เบาสุดแล้ว แล้วก็บริวาร บางทีตัวเราก็ไม่สบายด้วย ลูกน้องบริวารลูกหลานก็สร้างปัญหาให้ด้วยอารมณ์เนี้ยนะครับ คราวนี้ข้อดีมันก็ยังมีอยู่ ข้อดีก็คือว่าถ้าเราไม่คิดอะไรมาก ไม่กังวลอะไรมากทำใจให้สบายนะ ปัญหาตรงเนี้ยมันเป็นดวงจรมันก็จะผ่านไปอย่างน้อยก็7วันนี้ก็จะดีแล้ว นะครับ หนักเบาไม่เท่ากันทำใจโล่งๆโปร่งสบายดูแลเรื่องอาหารอันนี้เกี่ยวกับเรื่องความหวานอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความเนี่ยความหวานเนี่ยอันเนี้ย เรื่องความหวานความมันเนี่ยต้องคอยควบคุม ระบบเลือด นะนี่เกี่ยวกับเลือดอันนี้เกี่ยวกับเรื่องเลือดลมอันนี้เกี่ยวกับลมอันนี้ก็ลมนะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของความเค็มความอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ อาหารนี่สงสัยต้องควบคุมแล้วละสพิจิกเนี่ยนะครับ เอาละครับสัปดาห์นี้สิ่งที่คุณคาดหวังไว้เรื่องงานต่างๆยังไม่ลงตัว บางคนก็งานก็ สำเร็จไม่น่าพอใจต้องปรับปรุงแก้ไข บางคนก็งานก็ยังไม่สำเร็จ นะครับ ประมาณนี้นะครับเอาละครับ วันที่ไม่ค่อยดีก็คือ2วันเนี้ยที่ผ่านมาแล้วก็วันที่6วันที่7 8ถือว่าดีครับดีขึ้นครับ7 8นะครับวันที่9หงุดหงิดใจครับ ระวังทะเลาะกับคนอีกวันที่10 11ถือว่าดีครับแต่ว่าพอเข้า11 12เนี่ยเขาบอกว่าบริวารดื้อหรือญาติดื้อหรือผู้ร่วมงานดื้อ เอาอีกแล้วมีเรื่องถกเถียงกันอีกแล้วไม่ทะเลาะใครดีที่สุดสัปดาห์นี้ นะครับสุขภาพร่างกายขอให้แข็งแรงขึ้นนะครับถ้ามีแฟน ทะเลาะกับแฟน เหมือนยังไม่เลิกกันหรอก ถ้าแยกกันนอนก็มีหลายเรื่องต้องเคลียร์กันในอนาคตอยู่อย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเลิกไปแล้วผมว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลูกเต้าทรัพย์สินนะครับ ชาวราศีพิจิกที่โสดผมแนะนำให้โสดก่อนนะครับ อยู่แบบนี้ก่อน มันแค่อาทิตย์เดียวเนาะพิมพ์ร้ายกลายเป็นดีนะแค่อาทิตย์เดียวเองไม่มีปัญหาหรอกรู้ปะ นะครับ พิมพ์ร้ายกลายเป็นดีผมดูแล้วให้ระวังที่ตัวเจ้าชะตานั่นแหละเรื่องอารมณ์หรือเรื่องสุขภาพ ส่วนเรื่องคนอื่นเนี่ย เราวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเอาตัวเองก่อน แค่นั้นแหละเอาตัวเองก่อน นะครับ ใครมีคดีความค่อนข้างเสียเปรียบ ยืดเยื้อต้องหาคนมาช่วยที่เก่งๆมาช่วยคิดช่วยแก้ นะ เรียบร้อยนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะชาวราศีพิจิกนะครับ เลขหน้าไพ่สีก่อนสีนี้เป็นสีน้ำเงินกับชมพู เลขหน้าไพ่ จะได้ข่าวที่ไม่ค่อยสบายใจนะ สัปดาห์นี้คอยดูดิ ว่าถูกไหม ไพ่ใบนี้มันแปลว่าข่าวที่ทำให้เราเสียใจ เดี๋ยวค่อยดู แต่ผมถือว่าให้คุณพิมพ์คำว่าร้ายกลายเป็นดี เนื่องจากว่าฐานดวงคุณมีดวงหนุนที่ดีทำให้ไม่ร้ายถึงที่สุดจึงสมควรพิมพ์คำว่าร้ายกลายเป็นดี เลขหน้าไพ่ เป็นเลข816